เครื่องดนตรีประเภทคีย์บอร์ดนะครับ ก็เป็นประเภทที่มีลิ่มนิ้ว เสียงที่ดัง จากลิ่มนิ้วนั้นบางทีบางครั้งเราใช้งานไปนานๆ ฝุ่นมันจะเข้าไปติดกับคาร์บอนนะครับทำให้ เสียงไม่ดัง อย่างเช่นตัวนี้ตัวโดนะครับ เสียงไม่ดัง เลดังนะครับ มีฟาซอนซอนฟามีเลโดไม่ดังนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำให้ดูนะครับว่า จะแก้ไขอย่างไรให้เสียงนี้ดัง เครื่องมือที่ใช้สำหรับในการซ่อมก็มีไขควงแฉกเล็ก1ตัวเท่านั้นแหละครับ นี่ครับฝุ่นที่เข้าไปติดคราบอยู่ข้างล่างนะครับ จะทำให้หน้าสัมผัสไม่สามารถสัมผัสติดกันได้เกิดความสกปรกก็ทำให้เสียงไม่ดังนะครับ ตัวนี้เรียกว่า คาร์บอนหน้าคาร์บอน สีดำๆนะครับ ตัวนี้จะมีฝุ่นเกาะมันจะทำให้ไม่สามารถไปสัมผัสกันได้ เดี๋ยวเราถอดตัวนี้เช็ดทำความสะอาดก็ใช้ได้ตามปกติครับ ง่ายมากครับ เรียบร้อยครับดังแล้วครับ โอเคครับดังแล้วครับ โดเรมีโดเรมีโดเรมีฟาซอนซอนฟามีเรโด โด ซ่อมง่ายๆนะครับลองเอาไปทำกันดูนะครับถ้าใครมีรุ่นนี้ หรือว่ารุ่นอื่นๆก็ ทำในลักษณะเดียวกันนะครับเช็ดคาร์บอนที่ลูกยางท่านเองนะครับ